ที่ห้องประชุมพระพุทธบาทศาลากลางจังหวัดสระบุรี นางอังคณาชิตตติติ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรี เป็นประธานการประชุมรับฟังความคิดเห็นครั้งที่สอง โครงการส่วนต่อขยาย ระบบท่อขนส่งน้ำมันไปภาคเหนือสระบุรีอ่างทองบริษัทขนส่งน้ำมันทางท่อจำกัด
หัวข้อที่จะขออนุญาตนำเรียนนะครับจะประกอบด้วยทั้งหมดสี่ส่วนครับ
พร้อมด้วยบริษัทเอ็นทริกจำกัด
สองส่วนแรกจะเป็นเรื่องเดิมที่เราเคยพบกันในครั้งที่แล้วนะครับก็จะมานำนะครับในส่วนของผลการประเมินสิ่งแวดล้อมเป็นอย่างไรนะครับการดำเนินงานทุกโครงการในโลกนี้ย่อมก่อให้เกิดผลกระทบสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นนะครับโครงการนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับในการดำเนินการศึกษานะครับว่านะครับก็จะมานำเรียนให้ทราบในส่วนของร่างมาตรการป้องกันและแก้ไขผลกระทบสิ่งแวดล้อม
ร่วมชี้แจงรายละเอียดโครงการความเป็นมาเหตุผลรายละเอียดและวิธีการก่อสร้างระบบท่อขนส่งน้ำมันของโครงการมาตรฐานความปลอดภัยการดูแลระบบการขนส่งน้ำมันการประเมินทางเลือก ขอบเขตการศึกษา และการประชาสัมพันธ์การมีส่วนร่วมของประชาชนของโครงการส่วนต่อขยาย ระบบท่อขนส่งน้ำมันไปภาคเหนือสระบุรีอ่างทอง
ตลอดจนมาตรการติดตามตรวจสอบผลกระทบสิ่งแวดล้อมของโครงการนี้นะครับระบบการขนส่งน้ำมัน
โดยครั้งนี้เป็นการรับฟังความคิดเห็นจากภาคส่วนราชการ
ไปยังภูมิภาคต่างๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับไปยังภาคเหนือและไปยังภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับไปทางกำแพงเพชรแล้วก็ไปทางน้ำมันพิจิตรนะครับ
ซึ่งมีการนำเสนอร่างรายงานและร่างมาตรการป้องกันแก้ไขผลกระทบสิ่งแวดล้อม และร่างมาตรการติดตามตรวจสอบผลกระทบสิ่งแวดล้อม
อันนี้เปิดดำเนินการตั้งแต่ปีหนึ่งพันห้าร้อยหกสิบสอง
รายละเอียดและการพัฒนาโครงการ
ท่อดังกล่าวมีความยาวอยู่ที่ประมาณสามร้อยหกสิบเจ็ดกิโลเมตรนะครับ
เปิดเวทีรับฟังความคิดเห็นจากผู้ที่เกี่ยวข้อง การดำเนินโครงการนี้
ขนาดอยู่ที่ สองร้อยเก้ากิโลเมตรนะครับทั้งสองระยะนี้ได้เปิดดำเนินการ
รายงานผลกระทบสิ่งแวดล้อมได้รับความเห็นชอบจากหน่วยงานอนุญาตที่เกี่ยวข้อง
แล้วนะครับ
และใช้ระยะเวลาในการก่อสร้างประมาณยี่สิบเดือน
เป็นการเพิ่มส่วนต่อขยายนั่นเองนะครับทำให้เกิดเสาให้นะครับไปเชื่อมกับท่อสายหัวที่มีอยู่ตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยสิบสอง
และปิดดำเนินการได้ประมาณปลายปีสองพันห้าร้อยหกสิบหก ผลที่จะได้รับจากการขยายระบบท่อขนส่งน้ำมันไปภาคเหนือ
นะครับ ตรงนี้นะครับปัจจุบัน
คือส่งเสริมความมั่นคงด้านพลังงาน
ท่อดังกล่าวนะครับยังไม่สามารถก่อสร้างนะครับแล้วก็นิติบุคคลที่ขึ้นทะเบียนนะครับ
เพิ่มประสิทธิภาพการขนส่งน้ำมันให้ได้น้ำมันในราคาที่ต่ำกว่าปัจจุบันและใกล้เคียงกับกรุงเทพมหานคร
และก็เป็นผู้ดำเนินการศึกษาและจัดทำรายงานฉบับนี้นะครับเพื่อนำส่งให้กับสำนักงานนโยบายและแผนทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหรือสผตลอดจนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ
ปลอดภัยจากอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นบนถนนหลวงจากการบรรทุกน้ำมันขนาดใหญ่ ลดความแออัดทางถนนจากการบรรทุกน้ำมันขนาดใหญ่ ลดมลภาวะจากการขนส่งทำให้สิ่งแวดล้อมนั้นดีขึ้น
นะครับหากเป็นไปตามแผนทั้งหมด โครงการคาดว่าจะจ่ายน้ำมัน